ฮะ นึกมองปู่ตา ให้ถามแล้วพอว่าจ้ะ ถามหนังพอกระเบิดจ้ะ
สาธุสาธุปู่
พอ ไปตึกแม่งว่าตึกจังหลังก็ให้ระวังหกมาลูก พ่อก็บอกแล้วนะลูกเนาะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างมีเงื่อนงำและก็มีช่องเว้น บางสิ่งบางอย่าง การถือเปิดเผยคักๆมากกันยากนะลูกเนาะแต่ไม่เป็นไรยังมีคนโชคดี
ครับ
ยังมีคนโชคดีที่ดู ของอีหยังดื่มบ่ของดื่มบ่
ครับ ครับผม
มากเนี่ยเขาก็ลงให้ดูนะลูกนะมีระบุญวาสนา การกินการท่านคนมากว่าคือกัน ยังไม่ถึงเวลายังไงก็ไม่ได้ ถึงได้กินก็เอาไม่ได้บางคนถึงว่ามันออกก็ไม่ซื้อหูจัก แต่ว่าบ่มักบ่เอาเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาได้ไปโทษดินฟ้าอากาศเฮาบ่ต้องไปโทษผู้ใดนะลูกเนาะ
ครับ
ถือว่าดวงว่าขึ้นชะตาวาสนาแต่ของมีเพียงคำหนึ่ง งวดนี้ว่าไรงวดหน้าเอามา เขาว่าเท่าขายพอกับว่าเท่าบอกคือกันเนาะ
<chuckles> ครับผม
แม่มาดึง
ครับ
พ่อกับนักเบาคือว่าไง
ครับ
ท้องวัวคือว่าไปทางโค้งหมอโค้งอันตรายใช่ไหม
ครับ
เอาน้ำบักข้าวใช้ขัน รับรองว่าลืมเบิกหกแท่แน่นอนพอกับนังว่าอยู่นั่นนะ
ครับ
ผู้บางคนกับแม่แล้วว่าบอกตรงๆว่าสั่งก็ยืนตรงอยู่ห่างหลังบางเทื่อบางคือเนาะ
<chuckles> ครับ
ขั้นตรงไรก็ยืนอยู่ห่างหลังตรงไรก็ตามต่อตามมัน ไม่มีใครจะขนาดนั้น บางเทื่อบางที่ เราใช้สมองหน่อยนะลูกนะไม่ต้องให้คนอื่นคิดให้ เราคิดเองก็ได้ แล้วก็ดู พ่อพูดอย่างนั้นฟัง คือเอาแขนแขนคือเอาแขนแขนคือเอาเงินแขนเงินราชคือเอาทิพราชคือเอาข้าวราชเนาะ บางคนก็ขอพ่อมาเด้อ พ่อก็อยากให้ลูกให้หลานนะลูกเด้อว่ามันมาพ่อบ่อยากให้ พ่อก็ให้ใจเท่าที่ทำได้ พูดได้เท่าที่พูดได้ ลูกหลานก็ต้องพินิจพิจารณานะลูกนะ
ครับผม
เกิดมาไม่มีใคร อยากทุกข์หรอกผู้ใดก็อยากห่างอยากมึงอยากรวยรวยฝ่านะลูกเนาะ
ครับผม
แต่ว่า บุญวาสนาชื่นชาตาวาสนาผลถึงท่านเฮาไม่หลายบ่ล่ะลูก เฮาเคยเฮ็ดเคยสร้างบ่ เพราะฉะนั้นต้องทำใจสักหน่อย แต่ว่ากับว่าถึงกับว่าบ่ได้นะ ก็จะได้อยู่แต่บางครั้ง ก็ต้องรอเวลานะลูกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ถ้าถึงเวลา บางเทื่อบางที่ให้เจ้าลูกเจ้าหลานเจ้าของหักหลายคือหักยืม หักหลายคือหักบักเสียเอกก็ว่าจังคือได้บาง เอาจังคือเอาจังคือข้ามาพอร่ำเอียงเนาะหักบักเสียเอกก็หักเสียยืมไหมวะ แล้วพ่อให้ลงแล้วลงไหมดูคลิปเอาเนาะ
ครับ
ดูในช่องเนาะ
ค่ะ
ว่าพ่อได้บอกไหมเนาะ
ครับ
ถ้าพ่อไม่ได้มาบอกนะหมายปากพ่อเลยนะลูกนะ พ่อหมายปากเราถึงไปเอาจังไรละหมายปากว่า ก็พ่อบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะลูกทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง เลขร้อยตัวนะลูกนะ บางเครือบางที่คุณค่าว่าจะถึงยังว่าเขาลูกนะ
ค่ะ
ครับ
แม่น
แค่นี้ลูกหลานเอาไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เมื่อคืนก็บอกเมื่อเช้าก็บอก วันแรกๆก็บอกไม่ใช่หรอ เราก็พิจารณา ขนาดพอบาวาหลายตกนะ งั้นพากันคิดหนักเนาะ9 7 0หรือว่า7 9 0หรือว่า1 9แค่นี้ ระวังหก ไม่ได้ว่า เกตมันถือระวังหกได้วะมันก็เป็นจังสันเลยมีแต่เก่าเท่านั้นได้ระวังหกได้
ครับผม
9กับ6ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ก็แค่นี้ ถ้าเราพิจารณาเราก็ได้ ไม่ใช่ว่าแม่แล้วคุณมีเงินคือ เสียเตือนแห้งหลายเงิน
ครับ
ไม่ถูกเลย <laughs> ทำไมถึงไม่ถูก เป็นเพราะอะไรถึงไม่ถูกเพราะว่าซื้อหลักเก็บใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันออกไหม ไม่ออกก็มันไม่ถูกไงเงินยกก็ไม่ถูกนะลูกนะพ่อจะบอกให้
ครับผม
บางคนบ่มีเงินนะ บางคนบ่มีเงินนะไปลงแล้วลงอีกลงผิดนะลง06แล้วก็ลง06ทำไมไม่กลับ6 0ออกมา06อะไรนะในท้องฐานว่าว่า เพราะฉะนั้นอยู่กับดวง อยู่กับที่ชาตาวาสนาอย่าไปถูกเขารวยเขามีเงินเขารวยถูกไม่ใช่ มีรวยเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ถ้าทุ่มตัวไม่ถูกเนาะ
ครับผม
เห็นไหม บางเครือบางคือลูกร้านก็อยากได้ทุกผู้ทุกคนพ่อก็อยากให้เงินทุกผู้ทุกคน แต่ว่าขึ้นชาตาวาสนาเจ้าของยังไม่ได้ใจเย็นนะลูกนะมาเป็นได้ บ่เป็นหยังจะไปนั่งไห้มันบ่เรื่องมันบ่มันเรื่องข้อขาดบาดตายเพราะปัญหานะ ทำอะไรก็ต้องมีสติก่อนจะมีสตังค์ก็ต้องมีสติก่อนที่เราจะสตาร์ทก็ต้องระวังทางโค้งหน่อยพ่อก็ยังบอกเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมยืมได้ยืมไหมพ่อได้บอกไหม
ได้บอกอยู่ครับปู่
ระวังนะทางโค้งระวังหก มันได้แค่หนึ่งพอเบาได้แค่หนึ่งแล้วลูกเรา
ครับผม
จะพูดตรงๆไปมันก็ไม่ได้พ่อก็เลยบอกว่าพิจารณา น่าหนาบางเทื่อบางที่ก็คือเป๊ะเป๊ะเป๊ะให้เป๊ะหลายกับมือเสียเงินขายน้อมาจ่ายว่ะ ถือว่ายืมอีนั่งหนักหน่อยแต่พ่อถือให้เขานะลูกนะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นต้องทำใจก่อนเพราะว่าคือจังไรก็ออกเรื่องมันนะ บ่เท่าออกเท่านี้เลย รู้จักว่า คือจังไรก็บ่เท่าออกเลย
ครับผม
แม่นจ้ะปู่
ออกวันที่16นั่นคือออกอีกเรื่องวันที่1มันนะ มาทางเปิดพอยังว่า ขนาดคนบ่ถึงยังออกอีกเรื่องเลยเนาะ
ครับ
บอกวันที่16อีกปู่
ผู้รักคนก็คือผู้รักคนกับบ่ถือเนาะลูกเนาะคนอัตตาหน้ารักเนาะลูกเนาะ รอยพอพันแม่จิตใจต่างกัน ความศรัทธาก็แตกต่างกัน ผู้รักคนกับว่าบ่ดีผู้รักคนกับว่าดีเนาะ มือหลายผู้หลายคนผู้ศรัทธากับมือผู้บ่ศรัทธากับมือไม่เป็นไร ให้มาเกิดกับใจตัวเองนะการศรัทธาถามว่าศรัทธากับว่าต้องมาว่าเป็นอย่างนั้นวะ
ครับผม
ไม่ต้องพูดอะไรไม่เป็นไรผ่านไปเลย ขั้นเฮาเบิ่งเป็นเสนียดจันไรมันเข่าหูเข่าตาเฮามันแถบตาหรือว่า ฟังแล้วหูเฮามันถือแตกนะก็เลื่อนหนีแล้วลูกเด้อ ไม่ต้องฟังพ่อก็ได้ไม่เป็นไร พ่อบ่ให้เสียเงินจักบาท แต่ว่าอาจสิเสียคือเด็กว่าคือ
<chuckles>
เนาะ
จ้าปู่
ครับผม
แต่ว่าขั้นคือเลขคือมือไรนี่หักพอได้
ครับ
พ่อไปแต่หักคือหนังเลย
ได้เป็นบาง อืมดี
เนาะ มือไรบ่ถือเลขก็กูเท่าทัดท่าแล้ว กูเท่าทัดท่าแล้วว่าค่ะ
ก็
หาคือตัวผ่านวาระ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรถามว่าพอตัว ก็แล้วแต่อยากคือก็คือบ่คือบ่เป็นหยังแล้วลูกเด้อพ่อก็สร้างเหมือนเดิม
ครับผม
ทำเหมือนเดิมนะแม่ลูก ทำเหมือนเดิมว่าจะทำอีกไหมเนาะ เพราะว่ายังมีคนโชคดีเยอะ
ครับผม
คนโชคดีก็มีเยอะนะยิ้มนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีนะอีรักกองกอด
จ้าปู่
เพียงแต่ยังไม่เสนอตัวมาก็ยังมี
จ้าตรวจยังไม่เสร็จจ้ะปู่
เขาตรวจว่าข้างแล้วอ่ะ
จ้า
ครับ
ผู้บางคนก็ได้กระตานึงเนาะเพราะจะไม่
เออ
ราคากันไปคืนเนอะว่าจะวิ่งมา เก็บไว้
ครับ
เก็บไว้ถ้าห้องเงิน
จ้า
อืมครับผม
ไว้ถ้าแก่คือเก่าน่ะ
จ้าปู
ครับ
ไม่เป็นไรมือได้มือเสียเนาะ
จ้า
ลูกผู้ชายใจต้องสู้คนนี้
ครับ
ว่ามันธรรมดาเด้อ ลูกหลานพอมาจากไหนบ่ถูกบ่มันมันบ่ถูกกับทำบุญคือเก่านั่นล่ะ คือเก่าคือด้วยใจพอ เดินไปกับพ่อได้รุ่นละว่าท่านว่า บ่ถือกับบ่เสียใจบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรแม่อีพอบ่บอกพวกขาก็คือเก่าภาวานะ เอาทำรับมือนี่วันคือ16มือมือเมื่อเป็นน้ำมือแรก
เลขสามตัวเลข
ขอแก้ตัวอะไรว่าพอว่ากัน
สามตัว
ค่ะ
ลูกหลานอยากแก้ตัวโอ้เจ็บปวดและแคบทุกช่วงอะไรพอแคบ
อาหารแลงติปู่
อาหารแม่ขอไปพอมืดบ่มีหันก็คือผงชูรสเป็นอย่างว่าค่ะ
โอ้ปู่จะไปเที่ยวต่างประเทศ
บ่มีหันก็คือผงชูรสอีพอตายไหม คือไปเที่ยวใช้กับบ่มือหรอก ขั้นบักเสียอีกว่าเอารถมาแก้ว่าจะเมื่อยหลาย
อืม อืม
ขั้นใดล่ะปู่
เอาจ้าคือว่าเสียอีกปะถือว่าให้รางวัลชมเธอ หรือตรงลูกหรือตรงร้านเมื่อยข้างหลัง ไปเอารถตู้ปะ
เอารถตู้
<laughs>
ไปแก้ปะแก้พากันไปเที่ยวค่ะมึง
เอารถ
เที่ยวต่างประเทศให้มันแบบมันทัวร์ค่ะ
6360
รถตู้หก
รถตู้ขั้นเงาๆมาเหมือน
ติ
จ้า
เสียยืมว่าเอาไปละจอดให้คนเบิ่งสักก่อน
ครับ
จอดให้คนเบิ่งดากสักก่อน
6360
อื
<chuckles>
ม
แต่ว่ารถบักเสียเอง มือรางวัลชมเชยเนาะ
ครับ
พ่อได้ไปตั้งไปซื้อแต่พอไปบ่ไหวหรอกค่ารถกับว่ามือเพราะว่าบักเสียเอกเป็นผู้โชคดีก็มึงต้องเสียสละ ต้องเอารถไปหาบนะ
ครับ
เขาจังถือได้คือขั้นจังทำว่าเอารถขั้นนึงไปหาบกับว่าได้คือเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดอยากไปก็บักเสียเอกก็เตรียมตัวเริ่ม น้ำว่าอาบหัวมันแบบพออารมณ์บ่ดีไปว่านะ
ครับผม
เขาว่าห่ามบอกว่าอาบเขาก็ให้คือน้ำรู้รถกระดังเนาะ
ครับ
จ้า
ได้เขียนว่าบ่บักเสียเออบ่ให้เขีย คือฟื้อว่าค่ะ
จ้าปู
คือฟื้อแล้ว เอาจังคือปูตาว่าค่ะเอาจังได ไปคือตื่นเงินว่าติดตื่นติดเมื่อเอาชิบเก่าคือเก่ามาเอาไปคนละชิบเก่า
19 คือเก่า
เพราะว่าตัวอื่นเป็นบ่บ่ ว่าเป็นว่าชิบเก่า ลูกหลานคือตัวอื่นเป็นบ่บ่คือเป็นแต่ชิบเก่าเก่าแต่ชิบเก่าโจ๊กข้าว คักแน่ละ สำหรับอาหาร เอาแล้วบักเขียเอกไป เข้าใจว่าบักเขียเอกไปหาตึกเมืองน้ำเขานะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอถือหายไปคนละถือเก่าคือเก่ามาละ แล้วแต่ไผคือเอาว่าก็แล้วแต่ถึงว่าป่วยนอนโชมลูกก็แล้วแต่ เนาะ
จ้า
คือแท้แต่ใจจะขวายคว้า เพราะว่า มือแรงกูต้องแก้มือให้ได้แก้มือให้ได้กูถูกไหม บาดนี้พ่อให้ถามดูว่าทางว่า หัวชักหัวขวามอีกว่าไม่ควบเคียงอีกว่าหกอีกว่า
แล้วจ้า
ก็แล้วแต่จะพิจารณาเหมือนเดิม
จ้า
ครับผม
พิจารณาเอาไว้อยู่เนาะ
ครับ
หัวไปค่ะเดี๋ยวซ่อนให้ค่ะ
ได้ละ ได้แค่นี้นะลูกนะ ทั้งรับงวดวันคือมึงกับเหลือหลายหมื่นรู้ไหม
ครับผม
ทั่วถือหอด พอเก็บปวดไว้พอเอาแบบว่าค่ะเข้าเอาแบบว่าเป็นงั้นว่าเอาก็ว่าเป็นงั้นพอคือให้สำหรับคนเอาเนาะ
ครับ
ผู้ใดเอาพอจังคือให้นะ เอาจังคือแค่ยืมเอาจังคือว่าคือหนึ่งมา
ครับ
โอ้อย่าใจคนโกงว่าค่ะ
อย่าใจคนจน
พออย่าใจแล้วพอจัง 15 บาทแล้วว่าค่ะ
ปูเท่าไหร่
อย่าใจจัง15ได้บ่ งวดถึงมาจัง15ครับพอ เอาจังคือ15มันหน่อยพอ มันหน่อยพอจำไว้แล้วอีนั่งก็คอยฟังแล้วก็จะเริ่ม เอาไปไปไปหามาเร็วมันทัวพอรำคาญ395ปะ
395ติปู่
395ปะหามาเร็วมันทัว
สุดยาใจคนจนแม่นบ่ปู่
มาว่ะ395ว่าถือหอดว่าคือหนึ่ง พ่อได้รู้ได้กินรู้แบบนี้
ครับผม
ขั้นหาย15ก็คือหน่อยพอเนาะ
ครับ
395ก็คือครบพอดี ครบสิ้นเดือนพอดีเนาะ
ครับผม
เอาแค่นี้หลังจะไปเอาล้วงเอาหลาน
ครับ
ตามที่ท่าตาวาสนาเจ้าของแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาแค่จังไรก็ได้จังทางหลัง บาปกรรมมีจริงบุญก็มีจริงแต่ยังไม่ถึงเวลาบางเทื่อบางคือบาปกับว่าท่านแสดงตัวบางเทื่อบางคือบุญกับว่าท่านแสดงตัว เพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลาค่อยรับเอาเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะไม่เป็นไรเนาะกินน้ำมะพร้าวรับรองไม่หกเนาะ
ครับ ครับ
เจ๊เอ๋มันได้แล้วปู
ถืออีกแล้วปู่
มาจำหน่อย
มาจำหน่อย
สรุป
เสี่ยเอกได้ค่าน้ำมันแล้วปู่เอ้ย
เอา จานมาไหมคะ
คือ ออก 96อีกแล้วถืออีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
น้ำมือแรงครับอีกแล้ว
หัวซักหัวขวามันได้อยู่ปู
แคบเหมือนเดิม กินน้ำแล้วก็แคบคือเก่าเมื่อแรกมาจากเมื่อบอกเชื่อเอกก็คือเก่าบาทเนาะ
ครับผม
มาจำอีกแล้วจะคิดต่อนะ ก็มาจำเหมือนเดิม เพราะยังไม่ถึงเวลามันจะออกได้ไง
พี่บ่เงิน นี่จ้าปู่
นะ
หมดแล้ว
มาจำมาอีนางกองก่อน
จ้า จ้าปู่
ถามว่ามึงแรงคือรอดบ่มันว่า
จ้าจ่ายให้เพื่อ FC ปู่รอด
อะให้เขาขี่รถไปนะ
จ้า
โอเควะ
จ้า
ครับ
สัญญาแล้วเนาะ
จ้าปู่
ครับผม
นะให้ลูกให้ร้านได้ไปขี่รถนั่ง บักเสียอีกลูกบ่ไหวข้านเราแล้วลูกเด้อ
ครับ
ข้านคือรถบักเสียอีกว่า อ่ะ ให้เจริญเจริญให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมามาอีนางกองก่อน
จ้าปู่
สาธุ
ถามว่าบักเสียอีกมือ ได้ ไม่ให้เปิดแต่คิว ไม่แต่คิวก็เลยพอว่า
แม่นล่ะปู่
เพราะเขาคิวหลาย มันธรรมดาได้แม่งด่าเขาบ่ป่านบักเสียอีก
ครับ <chuckles>
คิวหลายคือเดือดร้ายได้ คือเดือดบักเสียอีกด้วยว่า คืออยากกระจำปืนนะลูกเบี้ยไว้แล้วลูกเด้อผู้ใดคืออยากอดเอา
เพิ่นเอาทองกับเงินมาส่ง
เพราะว่าถึงเวลามันก็ได้ไง
ครับ
แค่ดื่มก็ไปรับเขาได้หละมึงได้
ครับ สาธุ สาธุปู่
ไปรับเขาได้ลูกเด้อได้หรือหรอ
ครับ ครับ
เอา หันไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่มา สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อขั้นอยากไรกับปีพอไหวสักวันทำใจสักวัน
สา
วันที่หนึ่งจังเบิ่งแล้วลูกนะ
ครับ <chuckles>
ไม่เป็นไร
สาธุ สาธ
อีพอุว่าเป็นตาหักขึ้นมาก่อนมาค่ะเป็นตาหักสำหรับคนใดเนาะเป็น
ครับ
จ้า
แต่ช่างครับสำหรับคนเสีย
ครับ <chuckles>
มาเป็นจังที่ลูกหลานพอนะ หาจะเริ่มจะเริ่มลูกจะ
สาธุ
สาธุ
เริ่ม
สาธุสาธุปู่
สาธุ
ได้อีกแล้ว ได้ฮอด
ครับ สวัสดีครับ ปู่กะให้แนวทางเนาะครับเนาะครับให้แนวทางบ่ว่าเป็นต่างประเทศหรือว่าเป็นสิ้นเดือนเนาะครับเนาะสิ้นเดือนปู่ก็จัดให้ครับชุดยาใจคนจนนะครับเด้อชุดยาใจคนจนก็395 395เด้อครับเด้อชุดยาใจคนจนสำหรับสิ้นเดือนครับมื้อแลงก็อย่าลืมครับ FC ท่านใดจะไปเที่ยวต่างประเทศเนาะครับเนาะปู่บอกขี่ รถคันของเสี่ยเอกไปครับรถตู้ครับทะเบียนรถตู้ก็46 โอ3660เนาะครับเนาะ3660กับพกเงินไปคนละ19บาทเด้อครับเด้อคนละ19บาทครับสำหรับการไทย ทอดคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ครับก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดหยังไกสมมาตรปรารถนาเด้อครับเด้อครับทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ